คุณหมอคะพังผืดเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะอันตรายไหมคะ
ไม่ พังผืดจริงๆมันก็คือเนื้อเยื่อเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
เนื้อเยื่อของเราปกติเลยที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาเวลาร่างกายเกิดการบาดเจ็บเนาะมันก็จะมีกระบวนการสร้างหยุดเลือดกระบวนการ สร้าง พังผืดขึ้นมานะคะถ้าพังผืดที่ไม่ดีที่เราไม่ต้องการก็คือมันโอเวอร์มันเยอะเกินไปแล้วมันดึงมันทำให้จมูกเราหดรั้งนะคะอันนี้ก็คือพังผืดที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งตาม การผ่าตัดอื่นๆเช่นผ่าตัดไส้ติ่งเคยผ่าตัดบริเวณในช่องท้องมาก่อนผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผ่าตัดใหญ่อะมันทำให้เกิดพังผืดทั้งนั้นเนาะส่วนใหญ่ก็ พังผืดที่ยึดก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วแบบนี้ถ้าเป็นที่จมูกเราต้องทำยังไงถ้ามันส่งผลจมูกให้มองเห็นข้างนอกว่ามันไม่สวยก็ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องทรงล้วนๆเลยแต่ถ้ามีพังผืดแล้วจมูกยังทรงสวยอยู่เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขมันจมูกไม่ได้หดไม่ได้รั้งไม่ได้เป็นอะไร เพื่อพังผืดมันมีทุกคนอยู่แล้วสรุปนะคะถ้าพังผืดนั้น จมูกเรายังสวยยังปกติเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราไม่ต้องกังวลไงคะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าพังผืดนั้นเกิดขึ้นแล้วทำให้จมูกมันหดรั้งอันนี้ต้องแก้ไขค่ะ